ป๊าด พี่น้อง ข่อยมาออกกำลังกายเด้อค่ะ หนาว หนาว แต่มาเห็นอันนึงเด้อ เสียงดังแก๊กแก๊กอยู่ จะมันเสียงอีหยัง มาเบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ย หนาวเพิ่ง เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่ง ป๊าด จะว่ามันหยังเอา ป๊าด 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 อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดังนะคะ เจ้าว่ามันอีหยังเอา อุ๊ย พุ้นน่ะ เป็นก้อนอุ้มลุ่มอยู่พุ้นน่ะ ป๊าด เสียงมันเด้อพี่น้องนี่เด้อ พุ้นน่ะ มันคือแดร็กคูล่านั่นเองนะคะ เบิ่งอันนั้น เบิ่งอันมันนอนจับกันเป็นปุ่ม มันกอดกันนอน เป็นก้อนใหญ่ๆ นี่ก็คือมันกอดกันนอนเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าด เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย ข่อยย้านนี่ ย้านนี่ ทอดกระเทียมเนี่ยเนาะ มันขี้ มันขี้แหม อุ๊ย สิเบิ่งตัวนี้ ไปละ อุ้ย หลายแฮง ป๊าด ข่อยมาออกกำลังกายซื่อๆ พี่น้อง อุ้ย หนาวนี่ ตอนนี้ออสเตรเลียก็บ่ทันได้เบิดหนาวเด้อค่ะเด้อ อุ๊ย อุ๊ย อันนั้นมาปุ่มใหญ่แท้ ป๊าด พุ้นน่ะ มันกอดกันนอนพุ้นน่ะ เป็นปุ่มอยู่นะคะ เอ้ย ข่อยย้านนี่ รสดีใส่หลายๆ เนาะ นี่นะคะ แขนอ่อนตนเอินเตินอยู่ เอาแม่นหยังบัดนี้ เอาแม่นหยัง โอ้ย แม่นหยังน้อบัดนี้ เอา ค่ะ นกกระสาคอยาวค่ะ ค่ะ อีหนึ่งนอน อีหนึ่งกวนนะคะ เห็นบ่พุ้นน่ะ เอ้ย พุ้นน่ะ บ่แน่เหม็นขี้ค้างคาวนี่ อันนี้ก็นอน อุ้ย ย้าน ย้านพันธุ์นี่ใส่รสดีหลายๆ นะพี่น้องเด้อ น้ำทอดนะคะ เบิ่งดูพุ้นน่ะ นี่ล่ะ มันไปลักกินอาหารหมาข่อยมา นกซุมนี่ล่ะ ข่อยซังซัง ข่อยอยากมีหนังสติ๊กคือบ้านเฮาเด้ ข่อยสิยิงเอาเนาะ โบทานิกการ์เด้นอยู่นี่ก็เป็นสวนสัตว์นำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามันมีเวลาเปิดของมันอยู่ประมาณ 10 โมงนี่ละมั้ง จั่งสิมาเบิ่งใหม่นะคะ อันนี้ก็ขับรถมาผู้เดียวนะคะ ก็มาหาเลาะซื่อๆ นะคะ ตามภาษาคนโสดเด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้โสดแล้วนะคะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศโบทานิกการ์เด้นอยู่เมืองร็อกแฮมตันนะคะ อันนี้กับบรรยากาศข้างนอกโดยรอบนะคะ เป็นตะแคหลายนี่ข้างนั้น เป็นโศกน้ำ <coughs> นะคะ บรรยากาศมันเป็นตามาแลนนะพี่น้อง แต่ว่าหนาวแฮง ข่อยใส่มาผิดชุด ข่อยบ่นึกว่าเมืองนี่สิหนาวปานนี้ ไปทางใดบัดนี้ <coughs> ซุมนี่ก็บ่ฮู้จักกวดจักหยังเด้ งึดนี่ เขาบ่ให้ย่างเข้าไปในนี่บ่ โอ้ย พุ้นน่ะ มีสุกแก่เอารถค้างคาว พุ้นน่ะ แคนอ้นโตนอยู่ Flying Frog อ๋อ ขี้ใส่หัวข่อยซะ <coughs> Flying Frog Colony โอ้ย ขี้มันขี้ใส่หัว นี่นะ หงส์ฟ้า เมื่อยล้าบอกเรา หงส์ด้วยกันสำคัญเปรียบเจ้า มาถึงก็ดีที่รัก เฮ้ย นกเป็ดน้ำน้อยมันกลัว นี่ฉันมาทำลายระบบนิเวศวิทยาของเขาหรือเปล่า ที่นี่เขามีสวนสัตว์นะคะ เดี๋ยวถ้าถึงเวลาเปิดจะมาทำวิดีโออีก โอ้ย หนาว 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 นารีผลนะคะ อู้ นารีผลนะจ๊ะ จากป่าหิมพานต์นะคะ เห็นไหมคะ โอ้ย นารีผลนะคะพี่น้องพุ้นน่ะ จากป่าหิมพานต์ เขาเรียกลูกนมนางพันธุรัตน์ ไม่ใช่ ฉันเดาเอานะจ๊ะ อย่าเชื่อฉันนะ มันคล้ายนมนางพันธุรัตน์นะคะ โอ้ย สวยจังเลย ตะวันกำลังจะขึ้น แล้วฉันจะกลับไปทางไหนแล้วเนี่ย นี่สิให้เบิ่งดอก อันนี้พี่น้องคือดอกจานบ้านเฮาเลยนะคะ เหมือนดอกทองกวาวบ้านเราเลยนะคะ คือบ่ โอ้ บ่คือ ไม่เหมือนเลยอ่ะ สวยจังเลย ดอกอะไรเนี่ย นะคะ สวยมากเลยค่ะ กินได้ไหมคะ พี่ไทยถามกินได้ไหมคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นรายชื่อของบุคคลที่ค้นพบ Botanic Garden หรือว่าสวนพฤกษชาตินะคะ ใครเนี่ย ทำไมค้นพบหลายคนจังเลย ต่าง พ.ศ. ด้วย คือคนหนึ่งคือลุงเจมส์ เอ็ดการ์เนี่ยเขามาพบ 1873 ถึง 1902 เหรอ แล้วคุณริชาร์ด ซิมมอนเนี่ย ก็มาสานต่อหรือว่ามาพบใหม่ ดิฉันก็งงนะคะ พี่น้องเบิ่งต้นสนมาใหญ่แท้ ไม่ใช่เป็นร้อยๆ ปีเลยเหรอเนี่ย มันใหญ่มากจริงๆ งามบ่พี่น้อง โอ้ย มือข่อยเหี่ยวบ่ ข่อยหนาว สวยมากเลยค่ะเนี่ยนะคะ อุ้ย สวยจังเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ เหมือนดิฉันเลยค่ะ ฟังเสียงชะนีฮ้องพี่น้อง เสียงชะนีหรือเสียงอะไรวะ น่ากลัวจังเลยอะ เสียงอุรังอุตังหรือเปล่า นี่สวนสัตว์ จะพามานะจ๊ะ ก็พอดีเช็คเอาท์โรงแรม ก็มาทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ สวนสัตว์นะจ๊ะ เฮ้ย นี่มีอะไรบ้าง อ๋อ นี่ นี่โคอาล่าก็มี อ๋อ ลิงบาบูนเหรอ ลิงบาบูน โอ้ย มี โอ้ย น่าดูอ่ะ เดี๋ยวพามาดูนะจ๊ะ ที่รักนะจ๊ะ เจอกันนะจ๊ะ ตอนนี้เรากลับก่อนนะจ๊ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ มีอะไรมาฝากนั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ แล้วก็ดิฉันกลับมาทำ YouTube ใหม่แล้วนะคะ ขอโทษนะคะ ข้อความแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่ส่งข้อความหรือน้องๆ ใครก็ตามที่ส่งข้อความมาถามดิฉันตั้งแต่คลิปที่แล้วๆ มานะคะ ดิฉันก็จะพยายามกลับไปตอบนะคะ เพราะว่าดิฉันทำงานคือหนักมากอะตอนนั้นอะนะคะ คือไม่มีเวลาได้ทำคลิปได้อะไรก็ประมาณ 5 เดือนกว่าๆ เกือบ 6 เดือนนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ มีอะไรมาฝากนั้นรอติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย